สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะวันนี้เรากลับมาพบเจอกันกับคดีอาชญากรรมดังๆทั่วทุกมุมโลกเช่นเคยค่ะหลายต่อหลายครั้งนะคะที่เราเห็นฆาตกรต่อเนื่องนั้นเลือกเหยื่อโสเภณีอย่างเช่นแจ็คเดอะริปเปอร์เองนะคะก็ไม่รู้ทำไมนะคะผู้หญิงโสเภณีถึงตกมาเป็นเป้าหมายของเหล่าฆาตกรส่วนหนึ่งที่ฝนวิเคราะห์ได้ก็น่าจะเป็นเพราะพวกเธอทำงานกลางคืนกลับบ้านดึกดื่นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่เมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยบางหลายๆประเทศตำรวจก็ไม่ได้ให้ความสนใจในการทำคดีมากนักแต่เรื่องนี้ค่ะโชคดีที่ตำรวจนั้นสามารถตามจับกุมคนร้ายมาได้เรื่องราวที่ฝนนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของครอบครัวไร้ค่ะจุดเริ่มต้นนะคะเริ่มจากคอนลาดไลท์นะคะเขาได้แยกทางกับภรรยาของเขาซึ่งเดิมทีเนี่ยคอนลาดไลท์เขามีอาชีพเป็นทหารกองทัพอากาศของสหราชอาณาจักรและเขาก็ต้องเดินทางไปประจำการหลายจุดทั่วโลกเขาก็จะหอบหิ้วครอบครัวไปด้วยเสมอค่ะแต่เมื่อเดินทางมาถึงที่อังกฤษบ้านเกิดของเขานะคะชีวิตสมรสก็ถึงการล่มสลายเขาได้หย่าร้างกันกับภรรยาแล้วก็มีการแยกลูกกันเลี้ยงซึ่งนั่นเองค่ะทำให้สตีฟนะคะลูกชายของครอบครัวนี้ค่ะตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่8ขวบเขาได้เห็นแม่กับน้องสาวขึ้นรถไฟไปพร้อมกันและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความผิดปกติทั้งหมดค่ะเมื่อครอบครัวแตกสลายนะคะคอนลาดเองก็ได้แต่งงานใหม่แล้วก็เลี้ยงดูลูกจนเติบโตหวังให้เขานั้นมีชีวิตที่ดีคอนลาดคิดว่าตัวเองนั้นจะได้พักผ่อนยามแก่อย่างเป็นสุขค่ะแต่แล้วในปี 2006 ก็ได้เกิดเหตุหญิงสาวหายตัวไปถึง5คนด้วยกันซึ่งระยะเวลานะคะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาถึงธันวาคมณเมืองอิปสวิชประเทศอังกฤษข่าวนี้นะคะสร้างความหวาดกลัวให้คนเป็นจำนวนมากเพราะว่าถึงแม้ว่าเหยื่อนั้นจะเป็นโสเภณีและก็มีประวัติติดยาเสพติดแต่ผู้หญิงในเมืองส่วนใหญ่ก็ต่างอกสั่นขวัญแขวนค่ะเพราะว่าเขามองว่าหากฆาตกรรายนี้เลิกฆ่าโสเภณีแล้วมาฆ่าผู้หญิงทั่วไปล่ะเรียกได้ว่าข่าวนี้นะคะทำให้เมืองนั้นตกอยู่ในความหวาดกลัวค่ะสื่อและสังคมกดดันให้เจ้าหน้าที่นั้นเร่งจับกุมตัวคนร้ายในคดีนี้ให้ได้ตัวคอนลาดเองก็ติดตามข่าวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเช่นประชาชนทั่วไปในเมืองอิปสวิชสุดท้ายแล้วค่ะตำรวจนะคะก็ได้มีการแถลงการจับกุมคนร้ายโดยคนร้ายนั้นมีชื่อว่าสตีฟไลท์มันสร้างความช็อกให้กับคอนลาดเป็นอย่างมากเพราะนั่นคือลูกชายที่เขาเลี้ยงมา หากถามถึงประวัติของสตีฟไลท์ค่ะเขาเกิดที่ประเทศอังกฤษโดยตัวเขานั้นนะคะก็ติดตามครอบครัวไปทั่วโลกตั้งแต่เขา8ขวบนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าสตีฟก็ได้เห็นหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าครอบครัวของเขาหย่าร้างกันเขาไม่เคยพบแม่อีกเลยนะคะหลังจากที่ผ่านไปกว่า25ปีพ่อของเขาเองก็แต่งงานใหม่ชีวิตของสตีฟเติบโตมาด้วยความล้มเหลวค่ะเขาเรียนไม่จบแล้วก็เคยแต่งงานถึง2ครั้งและทุกครั้งก็จบลงด้วยการหย่าร้างชีวิตหลังที่จากสตีฟออกจากโรงเรียนนะคะเขาก็ไปทำงานอยู่ที่เรือพาณิชย์รวมไปถึงทำงานหลายๆอย่างแต่ก็ไม่เคยยั่งยืนค่ะการหย่าร้างและความรักที่ล้มเหลวค่ะทำให้เขาหันเหตัวเองเข้าไปหาโสเภณีทำงานไปก็เป็นหนี้เป็นสินเพราะว่าเขาติดพนันเคยโดนข้อหาลักทรัพย์ขณะอยู่ร้านเหล้าซึ่งทำให้ตำรวจนั้นมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาอยู่ณตอนนั้นแม่ของสตีฟเองนะคะถึงแม้ว่าจะย้ายไปอยู่อเมริกาในมุมมองของเธอเนี่ยดูเหมือนคอนลาดจะเลี้ยงลูกด้วยระบบกองทัพค่ะมันทำให้ลูกหรือว่าตัวสตีฟเองนั้นมีความกลัวแล้วก็ไม่กล้าพูดคุยกับพ่อนะคะแต่ว่าตามกฎหมายครอบครัวนี้ก็ต้องทำการแบ่งบุตรซึ่งกันและกันจนกระทั่งผ่านไป25ปีค่ะตัวเธอเองได้มีโอกาสกลับมาพบสตีฟลูกชายอีกครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนทุกอย่างจะแย่ลงมากค่ะลูกชายสุดที่รักเวลาที่เขานั้นดื่มเหล้าจนเมาเนี่ยจะมีนิสัยเปลี่ยนไปเป็นอีกคนใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าแม่แต่เวลาไม่เมาค่ะเขาก็จะดูสุภาพเรียบร้อยเมื่อเธอต้องกลับอเมริกาดูเหมือนว่าสตีฟก็จะซึมลงไปเป็นอย่างมากและก็ดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อต้องจากแม่เป็นครั้งที่2ค่ะสตีฟดำดิ่งสู่โลกแห่งการพนันมีเซ็กกับโสเภณีทุกอย่างดูผุพังหนี้สินก็ดูพอกพูนสตีฟเดินทางมาอยู่ประเทศไทยด้วยนะคะและเขาก็มาเที่ยวสนุกแถวพัทยาซื้อโสเภณีในประเทศไทยเขาคบหาอยู่กับหญิงไทยนะคะถึงขั้นแต่งงานกันและจบลงด้วยการที่เขานั้นถูกหลอกความรักผุพังนะคะเกิดขึ้นกับเขาอีกครั้งครั้งนี้ทรัพย์สินหลายอย่างถูกปอกลอกไปสตีฟเป็นหนี้ถูกประกาศให้เป็นบุคคลล้มละลายความรักที่ไทยแลนด์แดนสยามเมืองยิ้มกลายเป็นบาดแผลสุดปวดร้าวเขากลับประเทศอังกฤษอีกครั้งพร้อมกับความชอกช้ำสุดท้ายแล้วนะคะสตีฟไลท์ก็กลับไปอยู่กับครอบครัวนั่นก็คือบ้านของพ่อเขาที่เมืองอิปสวิชหลังจากพเนจรไปเกือบครึ่งค่อนโลกสตีฟก็พบเจอคนรักใหม่แล้วก็คบหาดูใจดูเหมือนทุกอย่างจะปกติเขาหางานทำเป็นคนขับรถบรรทุกขนส่งสินค้าชีวิตที่แหลกเหลวของเขานะคะก็ถูกกอบกู้ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแต่อย่างไรก็ดีค่ะหนึ่งในนิสัยที่สตีฟนั้นเลิกไม่ขาดนั่นก็คือการติดซื้อบริการโสเภณีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวหายตัวไปในเดือนตุลาคมปี 2006 ขณะที่กำลังหาตัวหญิงสาวรายนี้ พวกเขาก็ได้รับแจ้งนะคะว่ามีหญิงสาวรายที่ 2 รายที่ 3 รายที่ 4 รวมไปถึงรายที่ 5 แจ้งเข้ามาในระยะเวลาพร้อมๆกัน พวกเขาได้ไปพบศพหญิงสาวที่หายตัวไปตามที่ห่างไกล พวกเธอนั้นอยู่ในสภาพเปลือย ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และร่างก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้ว เมื่อตำรวจสืบสวนก็พบจุดเชื่อมโยงทั้ง 5 ศพค่ะ นั่นก็คือทุกรายนั้นเป็นโสเภณีเหมือนกันหมด มีประวัติติดยาเสพติด มีชีวิตแหลกเหลว แต่ในฐานะมนุษย์ทุกคนมีครอบครัวเป็นแม่ของใครสักคน เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐาน DNA ทุกอย่างเอาไว้อย่างเป็นระบบ เจ้าหน้าที่ลองนำ DNA ที่พบในศพมาเปรียบเทียบกับ DNA ของผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ ตรงนี้ใช้เวลานานมาก ในที่สุดเขาก็พบว่า DNA ของสตีฟไปปรากฏอยู่ในร่างผู้เสียชีวิต พวกเขาพบว่าสตีฟนั้นเป็นบุคคลที่อยู่กับผู้เสียชีวิตหลายรายเป็นคนสุดท้าย เมื่อตำรวจตรวจสอบรถยนต์ของสตีฟ ตำรวจก็พบคราบเลือดที่ตรงกับเลือดผู้ตาย แถมยังพบเส้นใยพรมของบ้านสตีฟนะคะไปปรากฏอยู่ในผมของคนตายด้วย เมื่อมั่นใจในหลักฐานแล้วตำรวจจึงขออำนาจศาลออกหมายจับกุมตัวสตีฟในทันที เมื่อข่าวการจับกุมตัวปรากฏออกไป คนทั่วเมืองอิปสวิชต่างโล่งอกยกเว้นเพียงแค่คอนลาดที่อยู่ในอาการตกตะลึง ตลอดการสอบสวนนะคะ สตีฟไม่เคยให้การรับสารภาพในความผิดของตนเอง เขาอ้างว่า DNA ของเขาไปปรากฏอยู่ในร่างของศพเป็นเรื่องที่บังเอิญ เขายอมรับว่าชอบใช้บริการโสเภณี แต่เขาไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องอย่างแน่นอน แต่ DNA ไม่เคยหลอกใครค่ะ การพิจารณาคดีเป็นไปอย่างรวดเร็ว เพราะมี DNA เป็นหลักฐานเด็ด ในที่สุดลูกขุนก็ตัดสินให้สตีฟต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต แม้เขาจะไม่เคยรับสารภาพ ไม่เคยเล่าว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุนั้นคืออะไร ปัจจุบันนะคะ เจ้าหน้าที่ไม่เคยเชื่อว่าสตีฟจะก่อเหตุฆาตกรรมผู้หญิงแค่ 5 รายเท่านั้น อาจจะมีเหยื่อถูกฆ่ามากกว่านี้ แต่การสืบสวนก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ดังนั้นตามสถิติที่บันทึกไว้ สตีฟไลท์จึงฆ่าคนรวมกันทั้งสิ้น 5 ศพด้วยกัน โดยใช้ระยะเวลาก่อเหตุเพียงแค่ 6 อาทิตย์ กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น เมื่อติดคุกนะคะ สตีฟก็เขียนจดหมายถึงคอนลาดผู้เป็นพ่อหลายฉบับ โดยมีฉบับหนึ่งนะคะ เขากล่าวโทษผู้เป็นพ่อว่าเหตุที่เขาต้องมาติดคุกแบบนี้ เป็นเพราะการที่เขานั้นถูกกดขี่ การที่พ่อเขารังแกเขามาตั้งแต่สมัยยังเด็ก สตีฟไม่เคยพูดถึงการฆาตกรรมแม้แต่น้อย เขาไม่เคยรับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนฆ่าผู้หญิงเหล่านั้นแม้แต่ครั้งเดียว ถึงแม้วันนี้เองนะคะ ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมสตีฟถึงฆ่าหญิงสาวเหล่านั้น แต่สำหรับครอบครัวคอนลาดแล้ว คดีนี้ทำให้พวกเขาตกใจเป็นอย่างมาก สิ่งเดียวที่คอนลาดเลือกทำในวัยเฉียด 80 ปี นั่นก็คือการลุกขึ้นเผชิญหน้ากับความจริงในฐานะอดีตนักรบเพื่อปกป้องชาติมันถึงเวลาที่ต้องออกมายอมรับความปวดร้าวนี้คอนลาดเลือกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกเล่าชีวิตวัยเยาว์ของสตีฟเขาเล่าถึงบาดแผลตอนเด็กที่ส่งผลให้ลูกเขากลายมาเป็นแบบนี้ตัวเขาไม่เคยเชื่อว่าลูกจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความหวาดกลัวให้กับสังคมได้แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ต้องยอมรับมันตัวคอนลาดไลท์เองนะคะก็ออกมายอมรับกับสังคมว่าลูกเขาคือฆาตกรต่อเนื่องในฐานะพ่อคนหนึ่งเขาได้ทำหน้าที่ที่ไม่ดีเขาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกับเช่นหลายๆคดีค่ะฆาตกรต่อเนื่องหรือฆาตกรโรคจิตที่ฝนนำมาบอกเล่าในรายการเนี่ยย้ำทุกครั้งเลยว่าส่วนหนึ่งนะคะถ้าไล่เลียงกันดีๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากปัญหาในครอบครัวก่อนและก็ส่งผลเป็นบาดแผลฝังลึกในจิตใจในตัวฆาตกรผู้นั้นจนให้เขานั้นไปก่อเหตุฆ่าคนอย่างมากมายอย่างไรก็ตามนะคะก็ดูแลสถาบันครอบครัวให้ดีที่สุดนะคะเพื่อที่ป้องกันเหตุอาชญากรรมแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ10นาทีคดีดังแล้วนะคะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ